นุมัติจากองค์หลวงปู่ว่าในเคาะเลยไม่เป็นไร <laughs> อ่านี่ถ้าขณะที่ท่านเคาะท่านก็สวดมนต์ไปด้วยนะ
หลวงปู่ศิลา
ทั้งสององค์เลยนะ เออท่านสวดมนต์ไปด้วยโอ้โหเออดีใจใหญ่เลยไอ้หนุ่ม
กาฬสินธุ์ครับ ซึ่งตำบลอะไร บ้านอะไรเดี๋ยวหาข้อมูลก่อนนะครับ
เออเอา มีปัจจัยก็วางใส่พานเลยเด้อเป็นการถวายองค์หลวงปู่นะ
คนเยอะเหมือนกันนะครับดังหลวงพ่อเขาดังไง
เงินทุกบาททุกสตางค์ก็จะได้น้อมนำถวายองค์หลวงปู่ในช่วงค่ำของแต่ละวันนะขอให้เป็นปัจจัยที่เป็นมหาสะท้อนนะขอให้ย้อนกลับมาหาพวกเรา
ชื่อชุดเดียวสองชุดก็ได้ดอกอย่านาง
ร้อยเท่าพันเท่าแสนเท่าเด้อนะครับ โอ้พ่อใจหลายถูกใจหลามัน ถึงน้ำมนต์ เอออ่ะสาธุอนุโมทนาบุญด้วยเด้อเอาขยับเข้ามานะ ท่านที่ถวายผ้าไตรก็ขยับเข้ามาท่านที่อยากจะเขียนแผ่นทองฝากชื่อไว้ในพระพุทธศาสนาก็เรียนเชิญได้เด้อด้านหน้า หรือว่าใครบอกว่าตัวเองเจ็บแข้งปวดขาเจ็บออดออดแอดแอดอยู่เรื่อยนะก็ให้ไปเอาน้ำที่โอ่งแล้วไปสงองค์นั่งข้างหน้านะ เออสงองค์นั่งข้างหน้าจะได้นั่งอยู่นอนกินจะได้เป็นคนสุข
อ่า
สนุกสุขสบายเด้อนะองค์นั่งนี่ก็มีความหมายดีเช่นเดียวกัน
สำนักข่าวพลเรือนครับ สำนักข่าวพลเรือนครับช่องสำนักข่าวพลเรือนนะครับ
เมื่อวานในเข้าแถวยาวกันเป็นครึ่งกิโลเลยมันเข้าแถวสงน้ำองค์นั่งข้างหน้าเด้อเอานี่ครับเอาท่านที่บูชาพระไตรมาแล้วก็นั่งรอแป๊บหนึ่งเด้อเดี๋ยวพระอาจารย์ท่านพรมน้ำมนต์ให้เอาพี่ๆก่อนก็แล้วกันเนาะครับ
เอาคิมหัน เอ่อโทษครับตำบลอะไรฮะ นะ เชียเชีย เชียงเชียงเกลือ เชียงเครือ เครือไม้เอาเชียงเครือ อำเภอ เมืองอ๋อตำบลเชียงเครือ อำเภอเมือง ครับอยู่ที่ อุทยานหลวงพ่อศิลาสิริจันโทนะครับ ตำบล เชียงเครือ อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ คนเยอะครับคนเยอะแน่นครับ ถวายสังฆทานกันเยอะเลย นะครับ คนเยอะ
ห้ามถ่ายวิดีโอนะคะเด้อ
แน่
มาถ่ายวิดีโอเด้อ อ่าไม่ถ่ายวิดีโอนะคะถ่ายแต่ภาพนิ่ง